สวัสดีค่ะณฉัตรวาเนซ่านะคะ มิสไทยแลนด์ สองพันสิบสอง ค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นรถที่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนั่นก็คือ Prius ค่ะ เพราะว่าด้วยการรถติดในกรุงเทพ <laughs> มันทำให้เราประหยัดค่าน้ำมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ขนาดของน้องก็กระทัดรัด แล้วก็เหมาะสมกับการใช้งานในเขาเรียกในเมืองหลวงเลยอืม เจ้าตัวนี้เคยขับไปต่างจังหวัดค่ะ แต่เราก็จะมีรถที่เหมาะสมกับการขับไปต่างจังหวัดคอยเปลี่ยนหรือสลับกันใช้อยู่ แต่เจ้าตัวนี้ก็สามารถไปได้แล้วก็ขับได้ค่อนข้างดีเลย จริงมีบูกาตี้ค่ะที่อยากได้เป็นรถในฝันเลย แต่ว่ามันมันเขาเรียกว่าในฝันที่แท้จริง <laughs> แล้วก็ รถที่เราคิดว่าเราจะเอื้อมไปอนาคตก็อาจจะเป็น Volvo สี่สิบ ที่เรามองไว้ เพราะเรารู้สึกว่าเราชอบรถที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็มีความทะมัดทะแมง แล้วก็ประหยัดพลังงานไปในตัวด้วย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากลอง move ไปใช้รถไฟฟ้าดู แต่อาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษา แล้วก็เก็บเงินค่ะที่สำคัญ ใช่ ก็อยากฝากผู้ขับขี่นะคะทุกๆคนนะคะให้มีความแบบว่าใจเย็นนะคะแล้วก็ค่อยๆมีสติกับการใช้รถใช้ถนนมากๆเพราะว่าทุกวินาทีบนท้องถนนเนี่ยอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ดังนั้นควรมีสติทุกวินาทีค่ะ ฝากติดตาม ไอ จี นะคะณฉัตร underscore v ค่ะติดตามผลงานได้การถ่ายแบบการเดินแบบนะคะ